เสนอเรื่องเลยอาจารย์
ก็เป็นไม่รู้ว่าเรื่องใหม่เรื่องเก่า
เรื่องเล่า
เรื่องเล่าเรื่องเก่าเรื่องหมอแคนตาบอด
อ่า หมอแคนตาบอด
มีตา แกชอบเป่าแคนแต่แกตาบอดแกก็มีเมีย
มีเมียอยู่ด้วย
อยู่กันสองตายายนั่นแหละ แต่แกชอบเป่าแคนมันแล้ววันเล่าแกก็เป่าแคน แคนทุกวันอ่ะ
อ่า
พอดีมีวันหนึ่งมีเพื่อนยายมาหา เป็นผู้ชาย
อ๋อ อ่า
แล้วเพื่อนยายเนี่ยแกก็ ชอบฟังแคนนั่นแหละ ฟังตาเสียงก็มาหายาย
ชอบเสียงแคนเหมือนกันนะ
ชอบชอบฟัง
ชอบเสียงแคนฟังแคนก็เลยบอกให้ตาเนี่ยเป่าแคนให้ฟังหน่อย เดี๋ยวยายจะไปคุยกับเพื่อนให้เพื่อนนั่งฟังแคน ตาก็เป่าแคนไป ไอ้เพื่อนก็นึกพิเรน อยากจะล่อยาย
อยากล่อยายอ่ะ
ก็ ล่อตาก็เป่าแคนไป ก็เสียง ยายก็ เสียงก็ล่อกันก็เสียงตับตับยายก็ตาก็นึกว่ายายตบมือให้ ตาก็เป่าแคนใหญ่เลยปึ๊บปึ๊บไอ้นั้นก็ซอยตับตับก็ตบมือก็ยิ่งเป่ายิ่งยิ่งเป่ายิ่งใส่ นี่ครับเรื่องจบแค่นี้แหละ ครับ
นึกว่าตบมือให้
นึกว่าตบมือให้ก็เป่าแคนใหญ่เลย
ตับตับตับ
ตับตับ
<laughs> เฮ้ยหา
โอเคครับเรื่องใหม่วันนี้พอครับ